อัปเดตฝน สาม ชั่วโมงล่วงหน้าจากโมเดลของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะคะ ไปรับชมรับฟังกันเลยสำหรับ สาม ชั่วโมงถัดไปหลังจากนี้ประเทศไทยตอนบนมีฝนเพิ่มขึ้นเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางโดยเริ่มจากภาคอีสานตอนล่างเนื่องจากมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ทางด้าน มหาสมุทรแปซิฟิกและทะเลจีนใต้พัดเข้ามาปกคลุมพี่น้องเกษตรกรที่กำลังจะเก็บเกี่ยวหรือตากผลผลิตข้าวนาปีต้องระวังเพิ่มเติมภาคใต้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจะต้องเฝ้าระวังตลอดช่วงในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายน หกห้า จะมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังแรงขึ้น ภาคใต้นะคะจังหวัดที่เน้นระวังฝนได้แก่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาพังงาภูเก็ตและกระบี่ค่ะเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมอัปเดตมากี้จะแจ้งให้ทราบอันนี้เป็นช่วงใหม่นะช่วงพยากรณ์อากาศฝนล่วงหน้าสามชั่วโมงจากโมเดลของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ เดี๋ยวกี้อัปเดตข่าวสารให้ฟังเรื่อยๆจ้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนยังไงพี่ๆกับน้องเกษตรกรทุกท่านระวังเรื่องการตากผลผลิตด้วยจ้าเนื่องจากมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย